กี้น้องนีน่า
ที่ตากไปตั้นตาก
น้องไบรตัน แล้วก็น้องไนล่าค่ะ ให้อาหารปลากันใหญ่เลย ดูปลาคาร์ฟเต็มเลยค่ะ โอ้โห ปลาเต็มเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านวันดีดีคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ ยังมีแดดอยู่ เดี๋ยวร่มๆกว่านี้แล้วเราค่อยไปเล่นตรง playground กัน โมงเย็นแล้วค่ะ แดดร่มแล้วลูกค้าก็จะมานั่งทานอาหารบริเวณ outdoor กันเยอะขึ้นนะคะ ตอนนี้อากาศกำลังดีเลยค่ะ อันนี้จะเป็นบริเวณที่เป็นฟาร์มเล็กๆนะคะ น่าจะมีน้องกระต่ายน้อยอยู่ แล้วก็ playground เด็กๆสองคนก็เล่นกันอย่างสนุกสนานไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเล่นกันเมื่อไหร่ค่ะ โดยมีคุณพ่อยืนเฝ้าอยู่ สไลเดอร์กันเป็นประมาณแบบน่าจะสักยี่สิบรอบได้แล้ว น้องนีน่ามาแล้วค่ะ ชุดที่น้องนีน่าใส่วันนี้ก็ไม่ได้เหมาะกับการ adventure ใดๆ <laughs> แล้วก็วิ่ง น้องก็จะวิ่งขึ้นไป รอพี่นิกเหรอคะ น้องยืนรอพี่นิกแน่เลย พี่นิกยังไม่ลงค่ะ playground ที่นี่ก็ใหญ่ดีค่ะ เด็กๆก็เล่นได้ แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ขึ้นได้ด้วยค่ะ
เรายืนส่งตรงนี้ไม่ได้เราให้เขาลงเอง
น้องนีน่าค่ะ น้องนีน่าชวนพี่นิกไปเล่นอะไรคะ โอ้ชวนพี่นิกมาปีนผาตรงนี้เหรอคะลูก
เนี่ย
น้องนีน่าขึ้นไหวไหมคะ
เนี่ย เนี่ยค่ะจับ
ชุดน้องแบบไม่ได้เหมาะกับการ adventure ในวันนี้เลย เพราะว่าชุดดูเป็นสาวหวานมากๆค่ะ เป็นกระโปรง แต่น้องก็ขึ้นไปถึงข้างบนแล้วค่ะ ลุยต่อเลยค่ะ รอพี่นิกด้วยค่ะลูก เย้ หลังจากที่ไปปล่อยพลังมา ตอนนี้ก็มาเบรกครับ นั่งพัก ทานไอศครีม
ไอศครีมรสมะม่วงครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
แล้วของน้องอะของน้องอะไร
ของน้องรสสตรอเบอรี่
มามาขอดูหน่อย
เออ นี
นะพี่ขอชิมห่ น่อยพี่ขอชิมหน่อย ไม่
ไม่ <laughs> ไม่ด้วยนี
อันนี้นะ
่
อันนี้นะพี่ขออันนี้นะไม่
ไม่ ไม่
อันนี้นะพี่ขอ
no
อันนี้เอาไหม
<laughs> มันอร่อย ไม่เอา
อันนี้เอาไหม
เหนื่อยมากเลยใช่ไหมคะเพิ่มพลังด้วยไอศกรีมกัน
อันนี้
เอาทิชชู่เช็ดลูก
อันนี้ เอาไหม